สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้กันค่ะ ก็เริ่มเลย เราก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ด้วยกันทั้งหมด 4 เส้น ความยาวเส้นละ 50 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับปลายด้านหนึ่ง ลักษณะนี้จากปลายริบบิ้นตรงนี้จนถึงรอยพับยาว 13 เซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็มาเริ่มทำฐาน4นะคะ จับเส้นแรกมา เอาเส้นที่ 2 ค่ะ คล้องเส้นที่ 1 แบบนี้ เส้นที่ 3 ก็เอามาคล้องเส้นที่ 2 และเส้นที่ 4 นะคะ จับตรงรอยพับ เอาสอดเข้าไปในช่องที่ 1 จากทางด้านซ้ายมือ จากนั้นกางช่องที่ 4 ออกแล้วก็จับเอาเส้นที่ 3 ลอดผ่านช่องของมันออกมาค่ะ ดึงให้กระชับเราก็จะได้ฐาน 4 แบบนี้ ต่อมานะคะเราก็เอาเหรียญค่ะวางลงไป จากนั้นเราก็พับเก็บเหรียญนะคะ เอาริบบิ้นเส้นสั้นที่ชี้ไปข้างหน้าเรา พับเข้าหาตัวเรา เส้นที่ชี้ไปทางด้านขวามือ พับไปด้านซ้าย เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราพับไปด้านหน้า เส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้ายจับปลายริบบิ้นเอาสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ช่องตรงกลางเหรียญเนี่ยค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับ แล้วก็บีบโคนริบบิ้นให้เป็นรอยพับนะคะ ให้เป็นแบบนี้ จากนั้นเราก็พลิกมาด้านนี้ เราก็จะมาเก็บริบบิ้นเส้นสั้นค่ะ ก็เริ่มจากเส้นนี้นะคะ เอาสอดเข้าช่องข้างล่างเลยค่ะ จากนั้นเราก็หมุนชิ้นงานนะคะ ให้มันเป็นเหมือนเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็เก็บริบบิ้นเส้นสั้น เหมือนเมื่อกี้นะคะก็เรียบร้อยจะเป็นแบบนี้ ต่อมาพลิกกลับมาด้านริบบิ้นเส้นยาวค่ะ เราก็จะมาเริ่มทำกลีบดอกกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นที่ชี้ไปข้างหน้าเราค่ะ จับบิดไปทางด้านขวามือ แล้วก็ม้วนริบบิ้นนะคะ ไปข้างหลังหนึ่งรอบแบบนี้ ปลายริบบิ้นก็เอาสอดเข้าที่ช่องตรงนี้นะคะก็ค่อยๆดึงนะคะ มันจะเป็นเหมือนเลข 8 เนี่ยค่ะ เราก็จะได้กลีบดอกแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ หมุนชิ้นงานให้เส้นริบบิ้นชี้ไปข้างหน้าเรา จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิม จับบิดไปทางด้านขวา แล้วก็ม้วนริบบิ้นนะคะ ไปข้างหลัง ลักษณะนี้ จากนั้นค่ะ เอาปลายริบบิ้นสอดเข้าที่ช่องทางด้านขวามือเลยนะคะ ก็ค่อยๆดึงให้กระชับ ก็ได้กลีบที่2แล้วค่ะ เส้นที่3ก็ทำเหมือนเดิม เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูว่ากลีบดอกมันเท่ากันไหมนะคะ กะเอาด้วยสายตาเลยค่ะ บางทีมันก็ไม่ได้เท่ากันหรอก ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะเราก็เริ่มจากเส้นที่ชี้ไปทางด้านซ้ายนะคะ เราก็จับมันค่ะ บิดไปข้างหลังแบบนี้ จากนั้นก็คว่ำริบบิ้นลงนะคะ แบบนี้ ปลายริบบิ้นเราก็จะเอาสอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกใต้กลีบนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ จากนั้นเราก็ดึงค่ะให้กระชับนะคะ แต่เราอาจจะจับเส้นตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ริบบิ้นมันกลีบนี้มันย้อนกลับตามเส้นริบบิ้นที่เราดึงค่ะ ก็จะได้กลีบดอกแบบนี้ ต่อมานะคะก็ทำเหมือนเดิมค่ะ หมุนชิ้นงานให้ริบบิ้นมันชี้ไปทางด้านซ้าย จากนั้นก็บิดไปด้านขวา แล้วก็คว่ำริบบิ้นลงแบบนี้ ปลายริบบิ้นเอาสอดเข้าช่องข้างล่างตรงนี้เลยค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ เส้นต่อมาค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ บิดไปข้างหลัง ปลายริบบิ้นชี้มาทางด้านขวาก่อนก็ได้ค่ะ จากนั้นก็เอาริบบิ้นคว่ำลงแบบนี้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ จัดกลีบดอกให้มันเท่าๆกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อมาค่ะ เอาเส้นที่ชี้ไปข้างหน้าเรานะคะ เส้นยาวค่ะ จับบิดไปทางด้านขวาอีกแล้วนะคะ จากนั้นก็เอาริบบิ้นเนี่ยค่ะ มาแทรกตรงกลางระหว่างกลีบชั้นแรกกับกลีบชั้นที่2 ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นค่ะเราก็ม้วนริบบิ้นนะคะ ไปข้างหลัง1รอบ แบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ เราก็จะเอาข้ามกลีบตรงนี้นะคะ ข้ามช่องนี้เพื่อที่จะมาสอดเข้าไปใต้ช่องนี้ค่ะ กลีบนี้นะคะ ก็เอาริบบิ้นค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกใต้เส้นนี้ค่ะ เราก็ดึงนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้ เส้นต่อมาก็ทำเหมือนเดิมค่ะ จับบิดไปทางด้านขวา ยกริบบิ้นมาไว้ตรงกลาง จากนั้นม้วนริบบิ้นไปข้างหลัง1รอบแบบนี้ ปลายริบบิ้นเอาสอดเข้าไปใต้กลีบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ อีก2เส้นที่เหลือก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เอาใหม่นะคะ หลุดค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเราก็จะมาจัดกลีบดอกใหม่ค่ะ ให้มันสวยกว่านี้นะคะ ก็ค่อยๆดึง ค่อยๆจัดนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะพลิกกลับมาด้านนี้แล้วก็พับเก็บปลายริบบิ้นนะคะ ก็เอาเส้นที่ชี้ไปข้างหน้าเราค่ะ เส้นยาวเนี่ยนะคะ พับเก็บเลยค่ะ หมุนชิ้นงานนะคะ เราก็จะพับเก็บทุกด้านเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะตัดตกแต่งริบบิ้นที่ยาวเกินมาตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานน่ารักน่ารักนะคะ ก็สวยอยู่นะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ